อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาล หมอดูพยากรณ์ ดูดวงชะตาชีวิต อดีตปัจจุบันอนาคต แก้คุณไสย มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ ใช้พลังธรรมะ พลังจักรวาล สร้างสรรค์จรรโลงโลกให้เกิดสันติสุข และเกิดความสมดุลของธรรมชาติ พลังจักรวาล เป็นพลังของธรรมชาติ ซึ่งสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงกฎกติกาของธรรมชาติ ให้อยู่ในความสมดุลของธรรมชาติ พลังจักรวาลสามารถที่จะช่วยเหลือ เพื่อมนุษย์เพื่อโลกได้ เป็นพลังอันลี้ลับ เป็นพลังอันมหาศาล อยู่ในจักรวาล เพราะนั้น อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาล จึงยินดีต้อนรับและยินดีที่จะรับใช้พี่น้องที่จะมาดูดวงดูพยากรณ์ แก้ไขดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยพลังจักรวาล ก็ขอให้ติดตามพลังจักรวาลนี้ไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีของดีๆให้กับพี่น้องที่สนใจในศาสตร์ลี้ลับของพลังจักรวาลนี้ และสามารถเรียนรู้ได้ด้วยพลังจักรวาลนี้ และจะเกิดประโยชน์แก่พี่น้องมวลมนุษย์และทั้งโลกด้วย ด้วยของพลังจักรวาลครับ ขอบคุณครับ